สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสานพระเครื่องนะครับ วันนี้พา มารับชม หลวงปู่ทวดเนื้อดินนะครับไม่ทราบปีพศเหมือนกันครับ ครับสภาพหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อดินนะครับสวยๆนะครับ สภาพด้านหน้านะครับ นะครับจะเห็นได้ว่ามีคราบกรุนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับผม ไม่ทราบปีพศ นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ด้านหลังครับ จะมีแร่นะครับแร่เหล็ก จะมีแร่จะเห็นเป็นจุดๆนะครับขาวๆนะครับ มันจะเป็นแร่เวลาโดนไฟกระทบไฟแล้วมันจะสะท้อน ด้านหลังก็จะมีรอยนิ้วมือกด องค์พระนะครับ เนี่ยครับรอยนิ้วมือครับเวลากดลงพิมพ์นะครับ มีคราบกรุติดอยู่นะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นนี้ไม่ทราบที่ปีพศนะครับ นะครับจะเห็นแร่นะครับ ด้านซอกหูด้านขวา ขององค์พระ นะครับ เก่านะครับ เก่ามากครับเก่ามาก หลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้ ขออภัยนะครับภาพเบลอนิดนึงครับผม ครับ ครับองค์ต่อไปก็จะพามาชมพระเหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับ ปีพศ สองห้าสามแปดนะครับ ที่ระลึก ทำบุญอายุครบรอบเก้าสิบสี่พรรษาของหลวงปู่ชอบครับผม ที่วัดโคกมน อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยครับรับชมครับ ด้านหน้าขององค์พระนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เนื้อทองแดง ลมดำนะครับ สภาพสวยๆ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ สวยๆนะครับ ปีสองห้าสามเก้าเหรียญหลวงปู่ชอบ ที่ระลึกทำบุญอายุครบรอบ เก้าสิบสี่พรรษา สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าสามแปด วัดโคกมน อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะครับ เหรียญหลวงปู่ชอบ ฐานสโมครับสวยๆครับ เป็นพระเกจิ สายปฏิบัติ สายหลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่ชอบ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ สภาพสวยๆ ทองแดงรมดำครับ สวยๆนะครับ จมูกของหลวงปู่ ของเหรียญก็จะมีโดนนิดนึงนะครับ สภาพ โดน การเก็บรักษาอาจจะขึ้นอยู่กับการเก็บรักษานะครับ มันได้เกลียบกรอบไว้ ดูความลึกนะครับ ความลึก ของเมตตาของหลวงพ่อนะครับ ลึกข้างในเลยนะครับ เห็นเมตตาคมสวยๆนะครับ เส้นผม ครับ เป็นที่ระลึก เหรียญที่ระลึก พ่อแม่ครูอาจารย์สร้างไว้ให้ศิษยานุศิษย์ นะครับ ครับวันนี้ก็มี ให้รับชม สององค์นะครับ มีหลวงปู่ทวดองค์หนึ่งแล้วก็เหรียญหลวงปู่ชอบ ฐานสโมนะครับ ปีสองห้าสามแปด มีให้ชมอยู่สอง เหรียญสององค์นะครับ วันนี้ อีสานพระเครื่อง หามาให้ผู้ชมได้รับชม นะครับ ครับสำหรับท่านที่เข้ามา รับชมแล้ว ฝากกด ติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานพระเครื่อง ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ